วันนี้ผมจะไปตกปลาด้วยกบยาง มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า ไหนมาลองหน่อย เอ้าอะไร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  อะไร ได้เร็ว หลังจากที่เราห่างหายไปกับการตีเบ็ดเป็นเวลาหนึ่งเดือน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปลองตกปลาแบบชิวๆแล้วกันทุกคนอ่ะ แบบไม่ได้ตกจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ได้ปลาก็อย่าว่ากันแล้วกัน ปกติก็ไม่ได้ปลาอยู่แล้ว แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ดู โอ้ อุ้ยแต่ปลาเล็ก ดูดิปลาในบ่อที่จะกินแทนแล้วเนี่ย ไม่ โอ้โห ปลาน้อยอย่างชอบเลย โอ้โห เป็นฝูงเลย แต่ในบ่อนี้ไม่แน่นะเนี่ย อุ้ยในบ่อนี้มีปลาดุกยักษ์อเมซอนอยู่ทุกคน ว้าวโอเคไปเดี๋ยวเราไปลองตกดูนะทุกคนมาไปตกเล่นๆนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันพักผ่อนนะเราจะไปนั่งชิลกันอ่าเดี๋ยวเราจะไปกับรถคู่ใจคันใหม่นะครับ นี่ <laughs> คลิปก่อนๆเนี่ยผมใช้เป็นอีแดงนะครับ เป็นรถคันแดงๆใช่ปะเป็นเหมือน ซี เจ็ดสิบ นะฮะแต่อันนี้คือเดี๋ยวผมไปออกรถมาใหม่ใส่ชงใส่ชิลนะครับเผื่อแบบว่าเดินทางอะไรแบบเนี้ย ไปเดี๋ยวเราไปหมายกันเลยนะฮะไปไปสู่ธรรมชาติ เอ้ยหมายว่ะ เฮ้ย
หน้าบ้านนะ
<laughs> อะไรนะ
หน้าบ้าน
หมายหน้าบ้าน <laughs> ป้านั้นป้าหรือเปล่า ตอนนี้เราขับรถมาดูหมายเรื่อยๆทุกคนโอ้ดูดิ โอ้คือแบบตอนนี้น้ำมันขึ้นแล้วแบบ หมายโคตรสวยเลยอ่ะ ไหนไหนไหน
นู่นน่ะนั่นนั่นนั่นตรงนั้น
เห็นบอก อุ้ยโอ้หมายอย่างสวยแหละ โอ้ กูทำเป็นรู้ไหมตรงไหนมีป่า ตรงนั้นน่ะน่าคือมาก ป่าหญ้าน่ะตรงนี้ป่าเห็นไหม อะไรมันดุกดิกดุกดิกอ่ะเออน่ามีมากเลย โดนกระฟูแค่นั้นแหละ อุ้ย อุ้ยคือตีเป็น ไหนมาลองหน่อยเอ้าอะไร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  อะไร
มดแดง
อะไร
มดแดง
อะไรไอ้คือเราก็นึกว่าอะไรแบบงูอะไรแบบเนี้ยงูเขียวอะไรแบบเนี้ยโอ้เย่ ไม่มีจิบเลย
พอแล้ว
โอ้
โอ้
คำฟัง ไปเปลี่ยนไม้ครับ ไปกันต่อโอ้โหทางเข้าไม้ โอ้โห โอ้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  ตรงนี้เราเคยเจอกันเว้ยปีก่อน โอ้ โหเป็นแท็กซี่ลองสักไม้สองไม้แล้วกัน
เดี๋ยวฉันขอเสียบก่อนแล้วนะ มันอยู่กลางแดดอ่ะ
เฮ้ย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  เมื่อกี้ตามเห็นปะ กล้องเห็นปะ
ในกล้องน่าจะเห็นแต่ฉันไม่เห็น หันหน้าไปทางอื่น
โอ้คนเริ่มเลย มันตามแต่มันไม่กัด
ระแวงไหม
เออนั่นนั่นนั่น
ตามจริงว่ะ
เห็นปะ
เออ
ไอ้เป็นแบบขึ้นๆน่ะ
ตามจริงเมื่อกี้ได้ยินเสียงเลยจิบเสียงจุ๊บเลยนะ
กัดไม่โดน ช่อนน้อยรู้แล้วไอ้จ้อนน้อย
ใช่เหรอ
ใช่ไอ้ป๊อก
ไม่ใช่หรอกคิดมาก
ไม่ไอ้ช่อนน้อยก็ลูกชะโดอ่ะ อุ้ย มันกัดอยู่นะกัดทีนึง แล้วก็แบบ ไปเลยอ่ะมันเป็นแบบ ไอ้ช่อนเหมือนว่าช่อนน้อยอ่ะ ไอ้ป๊อก นี่กูทำบาปแล้วเหรอ ได้แล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยรับบาปเอง เอิ่มแซ่บแซ่บ้
โว
เอิ่ม
เอิม ว่าแล้วตอนนี้แหละตาม <laughs> เรียบร้อยเฟ้อกูทำบาปเลยนะเนี่ย เรียบร้อย มาแล้วไอ้ตัวนี้จริงๆทุกคน โหกิ๊บไม่ได้เอามาอ่าเรียบร้อยโอ้โหโอ้ยป๊อก
แล้วคุณจะทำยังไง
ไอ้ป๊อกปล่อยสิ โอ้ยน้อยมากทุกคนดูดิ ไอ้ป๊อกฮะ เฮ้ แต้มแรก
เราไม่คิดจะได้ไง
ใช่ไม่ไม่แบบอันนี้เลย
แล้วปล่อยน้องไม่ลงเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่เห็นเสียงลงน้ำนะ
ใช่เหรอ ไม่เอามันรีบไปไหนก็ที่แรกก็จะปล่อยอยู่
มันยังไม่ลงไม่ได้ยินเสียงช่วยน้องลงน้ำก่อนไหม
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนแล้ว
เออ
เออ
ไม่ใช่ตรงนั้นเนี่ยตรงหญ้าเนี่ยเนี่ย
ไหนนี่นะ
เออ
ไม่ใช่มันไหลลงไปแล้ว
มันจะปุ๊บลงน้ำเลยนะ
เย้ไม่แห้วว่ะ <laughs> คลิปแรกแหกหมาน ไม่คิดจะได้ย้ายหมายดีกว่าไปกันต่อ ว้าวบรรยากาศดีมากครับนี่ตรงนี้เหมาะเลย ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละ
ไปตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เนาะโอเค โอ้เป็นตะนอนมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะปูสาดแล้วก็ นอนตรงเนี้ยเหรอ มันจะไหลไหม โอ้ ไม่ตลก
ก็ขามจัง
ทำอะไรครับมันเอาเอาอะไรมากินครับเนี่ย โอ้ยังนี่
มะขาม
โอ้บักขามบ่ โอ้เปรี้ยวไหม
ชิม
มาซิม ซิมหน่อยครับอุ้ยมีขนเนี่ย มะขามอะไรมีขนเนี่ย เย้ แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า อืม ย่า อืม โอ้ย ว่ะทำไมมันฟู่อ่ะของคุณไม่เห็นฟู่วะ ไปเดี๋ยวเราค่อยไปตกกันต่อนะครับวันนี้ขอนอนก่อน ฝันดีจ้ะ โอ้ มาถึงมันก็ได้ยินเสียงผุดเลย เห็นปะ เห็นไหมเมื่อกี้เสียงเสียงนกหรือเสียงปลา เหรอ อู้ลืมเลยอยู่ มันเป็นปลาแบบปลาตัวใหญ่มากนะ ฝั่งนู้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยไม้สวยอุ้ยมีจิกด้วยอ่ะ อุ้ยตรงขอบยังไงก็มีช่อนนะชอบอยู่ขอบหรือแม่ลกๆตรงนั้นอ่ะจำได้ปะ แต่ก่อนน่ะผมชอบมาตีเลาะๆตรงข้างเนี่ยทุกคนเพราะว่ากัดดี วันนี้เราได้หนึ่งแต้มนะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับการกลับมาตกปลาอาจจะคลิปตกปลาก็อาจจะมาสัปดาห์ละครั้งหรือไม่ก็เดือนละครั้งนะทุกคน โอเค ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า